สวัสดีครับอ่าคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าสู่ระบบเรียนรู้เว็บไซต์ The Biz School นะครับ อ่าสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเก่านักเรียนใหม่นะฮะ ถ้าเราเข้าเว็บไซต์จากทาง The Biz School โดยตรง หน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ the biz school dot com เห็นไหมฮะ อ่าโทษทีครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าใครมาที่หน้านี้ให้กดตรงนี้ครับ มุมขวาด้านบนครับ เข้าสู่ระบบนะครับ โอเค ก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะฮะ นักเรียนทุกคนนะครับ จะได้รับความอำนวยสะดวกก็คือ สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ปุ่ม Facebook ตรงนี้ได้เลยครับ โอเค ส่วนใครที่ แอดมินส่งลิงก์นี้ให้เลย ก็ไม่ต้องไปผ่านหน้าแรกนะครับ กดล็อกอินผ่าน Facebook ตรงนี้ครับ กดเลยครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อของเราเห็นไหมฮะ อันนี้ชื่อแอดมินเองชื่อว่ามิน ถ้าเราต้องการเข้าไปคอร์สที่เราซื้อเอาไว้เพื่อเข้าสู่ระบบเรียนรู้ เราก็กดตรงนี้ครับ จะมี dropdown ลงมานะครับ เราก็เลื่อนมาที่คอร์ส แล้วก็เลือกคำว่า my course ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้าไปแล้วก็จะมีคอร์สเรียนต่างๆ ที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะฮะ อย่างอันนี้ของแอดมินเองก็จะอะไรครับ มีครบทุกคอร์สเลย ถ้าสมมุติว่าใครลงเรียนคอร์ส My Brand My Store ไว้ก็กดอะไรครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า นะฮะ ก็จะเห็นแล้วครับว่าคอร์สนี้พร้อมเรียนแล้วมีอะไรครับ มีโมดูลไหนบ้างนะครับ ถ้าเราเรียนไปแล้วมันก็จะมีขีดครับว่าเราเรียนจบไปแล้วนะฮะ ถ้าเรายังไม่เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็กดดำเนินการต่อครับ เราก็จะเข้าสู่บทเรียนครับ ถึงแม้เราจะไปเรียนแล้วเราก็อะไรครับ เรียนซ้ำในบทเดิมได้ เราก็กดอะไรครับ โมดูลที่เราต้องการเรียน นะครับ กดปุ่ม play ครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเข้าสู่บทเรียน อยากขยายเราก็กดปุ่มขยายครับ อยากดูความละเอียดกดตรงนี้ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ครับ
นะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อไหมค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะสามารถอะไรครับ เข้าสู่ระบบเรียนรู้ได้นะฮะ นะ ตรงนี้นะครับ ตรงคอร์สตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเค ขอบคุณครับ อ้าว ในช่วงท้ายนะครับ สำหรับใครครับ ที่เป็นนักเรียนเก่านะครับ ก็จะได้วิธีการเข้าเรียนส่งไปที่อีเมลแล้วนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ